สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์สายยนต์นะคะ พามาดูแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งเลยนะคะ ทุกคนเห็นแบรนด์รู้จักแน่นอนนะคะ คือแบรนด์ เค เอฟ ซี นะคะ อันนี้มาเปิด Drive Thru นะคะ Drive Thru แล้วก็ Stand alone คือตอนนี้แบรนด์นี้ก็ออกมาอยู่ Stand alone ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ Drive Thru ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเอ่อเกรงใจใครเลยนะคะ แต่ว่าการจับทำเลเนี่ยสำคัญนะคะ เมื่อมาอยู่ข้างนอกเนี่ยทำยังไงให้มันขายดีเหมือนกับให้มีคนมารวมกันอยู่ที่สุด วิธีการจับทำเลเขาก็ไม่ยากนะคะ อาศัยที่อยู่อาศัยย่านนี้จำนวนมากไหมนะคะ เมื่อมาเปิด Stand alone แล้วเสร็จแล้วเนี่ยที่มานะคะเขาก็ต้องมีอะไรเป็นองค์ประกอบนะคะ อันนี้ก็มาอยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวรอบถัดไปเนี่ยจะเสนอทำเลให้ดูว่า เวลาเขาเลือกเปิดทำเล Stand alone เป็นเอ่อทั้ง community เนี่ยวิธีการเลือกเนี่ยเลือกยังไง ขาไหนขาเข้า ขาออก ขากลับบ้าน ขาไปทำงาน ขาไหนที่มัน work กว่ากันนะคะที่ประสบความสำเร็จมากกว่ากันกับธุรกิจแบบนี้นะคะอันนี้เรียกว่าธุรกิจตัวใหม่เรียกว่าสะดวกซักนะคะก็คือกำลังระบาดเต็มไปหมดเลยนะคะเรียกว่าระบาดเลยทีเดียวเหมือนกับเอ่อโควิดเลยนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าเปิดเยอะมาก ทีนี้ทำเลที่เขาเลือกเนี่ยปังหรือแป๊กอะค่ะทีนี้ต้องมาดูนะคะว่าองค์ประกอบในการเลือกของเขาเนี่ยปังหรือแป๊กเลือกขาไหนเพราะอะไรนะคะเลือกแล้วถึงประสบความสำเร็จ และเพราะอะไรเลือกแล้วถึงแป๊กนะมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จทั้งหมดนะคะมันมีวิธีเลือกแล้วก็มีวิธีดูนะคะซึ่งเขาก็ learning นะคะเรียกว่าเรียนรู้จากทำเลที่เขาเปิดนั่นแหละนะคะว่าเปิดมาแล้วยอดมันดีทำเลลักษณะนี้เช่นนี้จะขยายสาขานะคะสำหรับคนที่ขยายสาขาเยอะๆเนี่ยมันก็มีเทคนิคมากมายในการหาในการเลือกนะคะซึ่งถ้าจะไปทำเองทั้งหมดเนี่ยก็ใช้ทรัพยากรมากมาย วันนี้ก็มาฟังเทคนิคง่ายๆ กันกับอาจารย์สายยนต์นะคะ ทีนี้เราก็มาติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าการเลือก Stand alone แบบนี้เขามีเคล็ดลับอะไรเลือกแล้วปังหรือแป๊กนะคะสำหรับวันนี้ดูกันเป็นน้ำจิ้มนะคะสำหรับธุรกิจแบรนด์ดัง และก็ธุรกิจน้องใหม่ที่กำลังระบาดหนักในประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะว่าจะเจอสาขาไหนบ้าง แล้ววิธีการเลือกเขามีเคล็ดลับอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ